คนไข้เมียนมาเขียนข้อความระบายความในใจต่อบุคลากรด่านหน้า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ หลังจากที่มีคนไข้ชาวเมียนมา ติดเชื้อโควิด-19 เนี่ยได้เขียนโน้ตเล็กๆ ส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ นอกจากอุปกรณ์และวัคซีนที่ดีมีคุณภาพแล้วนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าด่านหน้าต้องการไม่แพ้กันก็คือเรื่องของกำลังใจเล็กๆ เหมือนอย่างคนไข้รายนี้ค่ะที่แม้ภาษาไทยจะไม่ชำนาญ แต่ก็ขอถ่ายทอดออกมาให้ดีที่สุด โดยสำนักข่าวอีจันนะคะได้รายงานว่าในขณะที่สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด-19 ในไทยเนี่ยยังคงหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ขวัญและกำลังใจของเหล่าบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าก็ยังมิลดเลือนนะคะ หลังการมาถึงของวัคซีนได้คุณภาพนั้นทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับความเสี่ยงของโควิด-19 ได้ดีขึ้น รวมถึงกำลังใจก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่พวกเขาต้องการ เช่นเดียวกับเรื่องราวน่าประทับใจนี้นะคะ เมื่อมีคนไข้โควิด-19 ซึ่งเป็นชาวเมียนมาอยากตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยของบุคลากรด่านหน้าที่ดูแลเธออย่างดี แต่ไม่รู้จะมอบอะไรให้จึงขออธิบายความรู้สึกดีๆผ่านตัวหนังสือลงบนกระดาษเล็กๆแทน โดยผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าฉัตรกมลซึ่งเป็นพยาบาลท่านหนึ่งนะคะนำมาโพสต์ โดยในโพสต์เนี่ยระบุว่ากำลังเก็บเตียงที่นางนอน แล้วไปเห็นนางเขียนให้กำลังใจที่ดูแลนางมา 4-5 วัน หมอนทับเอาไว้ที่เตียง ต้องซึ้งแล้วล่ะพีคตรงที่นางเป็นเมียนมาแล้วพยายามเขียนโน้ตภาษาไทยให้อ่านออกที่สุด แอบดีใจในชุด PPE กำลังใจส่วนหนึ่งของบุคลากร หลังคลอดบางพี โดยในโพสต์นะคะที่คนไข้ท่านนี้เนี่ยได้ระบุเอาไว้ด้วยลายมือของตัวเองเลยเป็นภาษาไทยนะคะ บอกว่าขอขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านนะคะ ที่ดูแลพวกหนู เพราะพวกหนูคือกลุ่มเสี่ยง คุณพยาบาลทุกท่านคงเหนื่อยมาก ต้องทำงานหนักไม่มีทั้งกลางวันกลางคืน หนูไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากคำขอบคุณ หลังจากที่โพสต์เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ได้สร้างความประทับใจแก่ชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลย ต่างชื่นชมในความพยายามของคนไข้ท่านนี้นะคะ ที่อยากจะระบายความรู้สึกตื้นตันนี้ออกมาเป็นภาษาไทยเท่าที่จะทำได้ ซึ่งนอกจากจะเป็นกำลังใจให้เหล่าด่านหน้าแล้วเนี่ย เรื่องนี้ยังเป็นกำลังใจแก่ชาวไทยทุกคนในยามยากด้วยเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรด่านหน้าทุกๆท่านนะคะ ให้สู้ต่อไปค่ะ รวมถึงผู้ป่วยโควิด-19 ทุกๆท่านด้วย ขอให้กลับมาสุขภาพแข็งแรงโดยเร็ววันค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ